ที่รักคะ ฉันอยากได้ชุดนี้อะค่ะ
ขอโทษด้วยนะคะคุณลูกค้า พอดี พอดีว่าชุดนี้ทางร้านเราไม่ขายอะค่ะ
ก็ฉันบอกแล้วไงคะ ว่าฉันจะเอาชุดนี้
ที่รัก ที่รักอยากได้อะไรเนี่ย เดี๋ยวผมซื้อให้หมดเลยนะ คุณ คุณขายชุดนี้ที่ราคาเท่าไหร่ครับ บอกผมมาได้เลยนะ
คุณลูกค้าคะ ทางร้านของเราเนี่ยมีชุดสวยๆหลายชุดเลยนะคะ ลองดูแบบอื่นก่อนไหมคะ
นี่พูดไม่รู้เรื่องไง ฉันบอกว่าฉันจะเอาชุดนี้
ฉันบอกแล้วไงคะ ว่าฉันไม่ขายค่ะ
ชุดมันก็เก่าแล้วนะ ทำไมถึงขายให้ฉันไม่ได้ เธอรู้ไหมว่าแฟนฉันเนี่ยสามารถซื้อร้านเธอได้ทั้งร้านเลยนะ
นี่คุณ คุณ บ้าไปแล้วเหรอ ทำอะไรอยู่เอ่ย
นี่ นี่เป็นชุดแต่งงานชุดแรกที่มุกออกแบบเลยนะ มุกจะเก็บไว้ใส่ตอนแต่งงานในอนาคตอะ
จะเก็บไว้ใส่ตอนแต่งงานกับติใช่ไหม
บ้า ใครบอกว่าจะแต่งงานกับตีอะฮะ
แล้วถ้ามุกไม่แต่งงานกับติมุกจะแต่งงานกับใคร
ไม่รู้
เฮ้ยแล้วออกแบบชุดเจ้าบ่าวเลย
ไม่ออก นี่สวยไหม ชุดนี้มันเก่าแล้วค่ะ ฉันขายให้พวกคุณไม่ได้จริงๆ
นี่แกเป็นบ้าไปแล้วหรือเปล่าเนี่ย ไปกันเถอะค่ะที่รัก
เดี๋ยวก่อนที่รัก ถ้าคุณไม่ขายชุดนี้ให้กับพวกเรา คุณช่วยออกแบบชุดแต่งงานให้ผมหนึ่งชุดได้ไหม
ขอโทษด้วยค่ะ ฉันไม่ว่าง ฉันออกจากร้านฉันไปได้แล้วค่ะ
งั้น เดี๋ยวผมจะให้เงินคุณ ผมจะให้เงินคุณสิบเท่า คุณชอบเงินไม่ใช่เหรอ
อ๋อ ที่แท้เนี่ย เธอก็คือผู้หญิงที่ทิ้งอติไปหาเงินล้านสินะ แต่ก็ดีเหมือนกัน ถ้าไม่มีเธอเนี่ย ฉันคงไม่ได้เจออติ แต่ตอนนี้เนี่ย เธอคงเสียใจแทบตายเลยสินะ
ทางร้านเราเนี่ย ไม่ต้อนรับพวกคุณแล้วค่ะ เชิญออกไปด้วย
ร้านก็จะเจ๊งอยู่แล้ว ฉันก็ไม่ได้อยากอยู่นักหรอก ไปกันเถอะค่ะที่รัก
นี่ เธอติดค่าเช่าที่นี่มาสามเดือนแล้วนะ ถ้าเธอไม่จ่ายเนี่ยฉันจะให้คนอื่นไปเช่า
ขอโทษด้วยค่ะคุณวิน ฉันจะรีบหาเงินมาจ่ายให้นะคะ ขอโทษจริงๆค่ะ
ครั้งสุดท้ายแล้วนะ
ฮัลโหลค่ะ
คุณมุกคะ อาการคุณยายคุณทรุดหนัก ตอนนี้ถูกส่งเข้าห้องไอซียูแล้ว คุณช่วยมาชำระค่ารักษาด้วยนะคะ
ได้เลยค่ะคุณหมอ เดี๋ยวฉันจะรีบหาเงินไปชำระเลยค่ะ
พี่ยินดีกับชีวิตคู่ของพวกแกทั้งคู่นะ ขอให้รักกันยืนยาวตลอดไปเลย
ขอบคุณนะคะพี่ไอซ์
สวัสดีค่ะ คุณเนยคะ นี่เป็นชุดแต่งงานที่ฉันออกแบบมาให้คุณเนยนะคะ ฉันออกแบบมาหลายอย่างเลยค่ะ คุณเนยลองเลือกดูก่อนก็ได้นะคะ
นี่แกออกแบบอะไรของแก มันขยะชัดๆ
ถ้าคุณเนยไม่ชอบเนี่ย เดี๋ยวเราลองมาคุยกันใหม่ก็ได้นะคะ คุณอติคะ ช่วยพิจารณาชุดแต่งงานฉันทีนะคะ
ดื่มให้หมดแก้ว ถ้าคุณดื่มหมดแก้ว ในบัตรนี้มีเงินอยู่หนึ่งล้าน คุณเอาไปได้เลย
คุณก็รู้นี่คะ ว่าฉันแพ้แอลกอฮอล์ คุณจะให้ฉันดื่มจริงๆเหรอคะ ได้ค่ะ
เดี๋ยว นี่คุณยอมเสี่ยงชีวิต เพื่อเงินแค่หนึ่งล้านเนี่ยนะ
พอได้แล้วติ แกออกไปคุยกับฉันข้างนอกหน่อย เมื่อก่อนเราตกลงกันชัดเจนแล้วนี่ เธอยังจะกลับเข้ามาในชีวิตอติอีกทำไม
สนใจฟิตเนสไหมคะ สนใจฟิตเนสไหมคะ ลองดูก่อนได้เลยนะคะ
ฉันพี่สาวอตินะ
สวัสดีค่ะ
ขอคุยด้วยหน่อยสิ
ได้ได้เลยค่ะ
ตั้งแต่น้องชายฉันคบเธอ เขาก็ตัดขาดจากครอบครัว ตัดโอกาสที่ตัวเองจะไปเรียนต่อต่างประเทศ เพราะมาช่วยเธอทำงานต่ำๆแบบนี้ เธอคิดอะไรอยู่ คิดจะเอาชีวิตน้องชายฉันตกต่ำไปเหมือนเธอ ฉันได้ยินนะ ว่ายายเธอป่วยอยู่ถูกไหมงั้นเอาแบบนี้ก็แล้วกัน ในบัตรนี้มีเงินอยู่ล้านหนึ่ง เอาไปใช้ซะ แล้วออกไปจากชีวิตน้องชายฉันได้ละ ตอนนี้ชีวิตอติกำลังไปได้ดี เธออย่ามารังควานชีวิตน้องชายฉันดีกว่า
ฉันไม่ได้มารังควานคุณอตินะคะ ฉันแค่อยากได้เงินไปรักษายายก็แค่นั้นเองค่ะ
แล้วตอนนั้นเนี่ยทำตัวหญิงไม่เอาเงินทำไม หรือว่าล้านหนึ่งที่ฉันให้ไปเนี่ย มันไม่พอ
สามแสนค่ะ ฉันต้องการแค่สามแสน และฉันจะไม่เข้ามายุ่งกับชีวิตพวกคุณอีก
อย่างเธอ ต้องการแค่เงินเท่านั้นแหละ เอาไป
สุดท้ายแล้วเนี่ย เธอก็เป็นแค่ผู้หญิงหน้าเงิน
ฉันไม่ต้องการแล้วค่ะ ฉันอยากได้เงิน ฉันก็เลยเอางานมาเสนอพวกคุณ เพื่อที่จะเอาเงินไปรักษายาย แต่การที่พวกคุณมาดูถูกฉันแบบนี้เนี่ย ฉันไม่อยากได้แล้วค่ะ ขอโทษที่รบกวนนะคะ หนูขอโทษนะยาย ที่หนูเป็นเด็กไม่เอาไหน หนูหาเงินมารักษายายไม่ได้อะ ตอนนี้หนูไม่เหลืออะไรแล้วจริงๆอะ
คุณครับ ค่ารักษาพยาบาลคุณยายมีคนจ่ายให้แล้วนะครับ
ใครจ่ายเหรอคะ
ยังทำงานหนักเหมือนเดิมเลยนะ
คุณมาทำอะไรที่นี่คะ
พอดีว่าผมผ่านมาแถวนี้ครับ แล้วเห็นว่าร้านคุณยังเปิดอยู่ ผมก็เลยเดินเข้ามาหาคุณ
ที่ฉันยังอยู่ที่นี่เพราะว่า ฉันยังมีความฝันอยู่อะค่ะ
นี่เป็นสัญญาว่าจ้างนะครับ ผมอยากให้คุณ ออกแบบชุดแต่งงานให้กับผม
คุณอติ หมายถึง
ผมเลิกกับเนยแล้วครับ ผมยกเลิกการแต่งงานกับเธอแล้ว ผมไม่ได้รักเธอเลย ตั้งแต่ผมเลิกกับคุณ ผมก็ไม่เคยรักใครเลย ในใจของผม มีแต่คุณคนเดียว ตอนนั้น ผมเคยคิดว่า คุณทิ้งผมไปเพราะว่าเรื่องเงิน และตอนนั้นผมก็โกรธคุณ ที่คุณหายไปโดยที่ไม่บอกอะไรผมเลย แต่ตอนนี้ผมเข้าใจแล้วนะ ผมเข้าใจแล้ว ว่าทำไมคุณถึงตัดสินใจแบบนั้น เป็นเพราะว่าพี่สาวของผมใช่ไหม ส่วนเรื่องค่ารักษาพยาบาลของคุณยายคุณ ผมไม่ได้ช่วยเพราะว่าผมสงสารคุณนะ แต่ผมอยากให้คุณ กลับมามีความสุขอีกครั้ง ผมอยากให้คุณ กลับมาเป็นมุกคนเดิม จะเป็นอะไรไหมครับ ถ้าผมจะขอ ให้เราสองคน กลับมาเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้ง คุณจะโอเคไหม
ฉันก็ ไม่เคยลืมคุณเลยนะ ฉันยังรักคุณเหมือนเดิม
งั้นเราสองคน กลับมาเริ่มต้นใหม่กันอีกครั้งนะครับ ผมสัญญานะ ว่าผมจะไม่ทิ้งคุณไปไหนอีก